โอเคสวัสดีครับวันนี้วันที่เก้ามีนา ห้าเก้านะฮะ โอเคผมกำลังจะทำ bedding ฮะวิธีการง่ายๆอย่างนี้ฮะ ขี้วัวหนึ่งกระสอบนะฮะเอามาใส่ในถัง แบบนี้แล้วก็ใส่น้ำจนเต็มแล้วก็ ทิ้งไว้ ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมทำเมื่อเช้าของเมื่อวานวันที่แปด ก็วิธีการอย่างนี้พอผมแช่ครบวันหนึ่งนะฮะผมก็จะ ถือเพื่อเพื่อให้มันนิ่มผมก็จะ ใช้วิธีที่ ก็คือเอามา ผึ่งข้างนอกโดยโดยใช้วัสดุในการรองก็คือเป็นอะไรก็ได้ฮะที่น้ำซึมผ่าน ของผมใช้เป็น คล้ายๆว่าเป็น ผ้าที่เขาไว้กั้น สระว่ายน้ำที่ให้บังแดดนะฮะ ก็วิธีการก็คือว่าสมมติเรา ปึ๊บ ปึ๊บเสร็จ ก็จะเหยียบให้มันนิ่มนิดหนึ่งนะ แล้วก็คือ พวกต้นไม้ในนี้ต้นกล้วยต้นกล้วยผมว่ามันคงจะได้ ได้ปุ๋ยไปด้วยแต่ทีนี้ ขี้วัวเข้มขนาดนี้ก็ ก็รอดอยู่นะฮะมันนะ <laughs> บางทีอาจจะตายแต่ว่า ถ้าที่ลองดูก็ยังรอดอยู่ได้ก็อาจจะไม่เป็นปัญหา ก็เลยทำเรื่อยมา เนี่ยก็เหยียบ มีการให้ทำ ใช้ประมาณสี่ ก็กระจายให้ทั่วพื้นที่นิดนึงนะ นี่ฮะแล้วผมก็ทิ้งไว้ แล้วก็รดน้ำผ่านบ้าง จนมันหายร้อน ก็เอาไปให้ เป็น bedding ได้ก็ง่ายๆอย่างเงี้ยวิธีผม ก็ขอบคุณมากที่รับชมครับยังไงเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตจะถ่ายดูใหม่ขอบคุณมากครับ